ประวัติคุณครูชัยบุรีคงศรี ประวัติของผมเองครับ คุณครูชัยบุรีคงศรี เกิดที่ชนบทหมู่บ้านห้วยทราย ตำบลชพร อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อก่อนเป็นอำเภอพลทอง หรืออำเภอแวง มีแม่น้ำชีไหลผ่าน จนพูดติดปากกันว่า ลูกบ้านแวง สีแดงเลียดไทย ใจบ่กล้าบ่ได้ข้ามชีมา ด้วยความมุมานะมาตั้งแต่เด็ก เรียนหนังสือค่อนข้างดี ได้รับแรงบันดาลใจจากครูศรีครูชารี อยากให้เรียนต่อ จบชั้นป สี่ เรียนต่อชั้นป ห้า ถึงป เจ็ด ต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ที่โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา ต้นตำรับฝึกเขียนเรียงความ เรื่องโรงเรียนของข้าพเจ้าว่า แต่ก่อนมีแต่ป่ากิกและป่าหังพวกข้าพเจ้ามาถางมันจึงเป็น เป็นการฝึกแต่ความคิดจนได้มาเป็นพิธีกร จากนั้นได้เรียนต่อสายอาชีพ ช่างเครื่องยนต์และดีเซล ที่โรงเรียนเทคนิคยโสธร จบชั้นปวช เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ต้องการอยากเป็นช่าง แต่คุณพ่ออยากให้เป็นครู จึงได้ไปยืมหนังสือเตรียมสอบจากพี่ๆสองเล่มเล็กๆ อ่านจนทะลุทั้งสองเล่ม วินัยจรรยาบรรณครู จำได้จนถึงทุกวันนี้ จังหวัดหนองคายประกาศทางสถานีวิทยุ รับสมัครสอบครูปวช โชคดีมีข้อสอบอัตนัยด้วย ให้เขียนเรียงความ ทำไมจึงอยากเป็นครู เข้าทางที่เราถนัด รับหนึ่งตำแหน่ง ขึ้นบัญชีไว้ได้อันดับที่ห้าสิบสาม ได้รับการบรรจุที่โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง รับเงินเดือนระดับปวช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คำสั่งเดียวกันกับคุณครูอนุสรณ์วุฒิชาติ ได้ศึกษาด้วยตนเอง สอบสายครู พกส ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา พม ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม และได้ศึกษาด้วยตนเองอีกระดับปริญญาตรี ร่วมกับนายชันชัยใจคำพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายาง วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพลงมาร์ชสุโขทัยธรรมาธิราช ยังฝังใจจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาได้ย้ายจากโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายาง เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ประวัติการสมรส บุพเพสันนิวาสที่ได้เป็นสามีภรรยากัน พี่ชายเขาสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์อยู่ด้วยกัน ได้มีโอกาสขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มากับพี่เขา เพื่อจะมาบ้านน้าโกศลที่บ้านนายาง ได้ถามว่ามีน้องสาวไหม มี เห็นมีครูที่อุดรมาจีบ จากนั้นได้มีโอกาสมาเล่นบ้าน ได้เจอกัน ปิ๊งตั้งแต่นั้นมา ประกอบกับขณะไปสอบพกส และพมที่หนองคาย ตอนเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำส้มสายชูเยอะหน่อย ตอนกลับได้ขึ้นรถบัสครอบครัวเขา ปวดท้องมาก กลั้นจนแทบจะไม่ไหว พอถึงโพนพิสัยได้ลงรถขอเข้าห้องน้ำที่บ้านคุณครูป๋อง นานหน่อยรถบัสออกก่อน กระเป๋าติดรถ คุณครูศรีหมุนจึงฝากกระเป๋าลงที่บ้านเขา กระเป๋าจึงเป็นสื่อนำมาถึงซึ่งคำว่าบุพเพสันนิวาส และได้สมรสเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้บุตรชายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้บุตรสาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อกัน ด้วยความเข้าใจในชีวิตของตนเอง จนถึงปัจจุบันอาชีพรับราชการ ขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ปีแล้วปีเล่ามีลูกศิษย์หลายรุ่น บางครอบครัวสอนทั้งพ่อแม่และลูก ได้พัฒนาการสอนอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่ครูศรีครูชารีจนถึงปัจจุบัน เรียกว่าประสบการณ์ สุดท้ายได้เป็นครูสอนชั้นป หนึ่ง นักเรียนสนุกรักคุณครูได้ความรู้ ผลงานที่โดดเด่นคือ ต้นมะพร้าวข้างประตูทางเข้าโรงเรียน และยางพาราหลังโรงเรียน มีผู้บริหารที่เคยอยู่ด้วยกันสี่ท่าน หนึ่ง ผู้อำนวยการมนูนาคมน สอง ผู้อำนวยการประครองมิทลา สาม ผู้อำนวยการเสกสรรสุรวิชัย และ สี่ ผู้อำนวยการชาญชัยชัยคำพา เกียรติบัตรและคุณงามความดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับตริตาภรณ์มงกุฎไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับตริตาภรณ์ช้างเผือก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับทวีตริตาภรณ์มงกุฎไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย จะมีใครคอยคิดห่วงกัน
เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สาม เดือน
คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต
ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายางทั้งสี่ท่าน คณะครูบุคลากรในโรงเรียนที่เคยให้สิ่งดีๆต่อกัน เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน จะจดจำตราบจนชั่วฟ้าดินสลาย ขอบคุณครับ
ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ
อ่ะอ่ะอยู่พื้นอยู่พื้นอยู่พื้นเอาเอาไม่ไม่อยู่พื้นอยู่พื้นยับออกมาแม่เอานิ้วมือมา เอายอดจะมาพร้อมเด้อ จะมาพร้อม นี่แม่นผมนี่แม่นหน้าผาก นี่แม่นปากนี่แม่นหู หลังนี่แม่นหน้าแข้ง ไว้ต้องแต่งเขาเอิ้นว่าแขนอันแบนแบนเขาเอิ้นสะโพกเอาไว้โยกแซม
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จ กจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป